ทุกคนพี่กุ๊กกุ๊กอะเจอรอยของตีนปริศนาในป่านะคะเป็นรอยตีนโตในป่าเฮ้ยมันคือตัวรอยอะไรเฮ้ยใครคือเจ้าของรอยนั้นเดี๋ยวเราจะไปบินโดรนพิสูจน์กันนะก่อนจะไปดูนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้ากดแล้วโดรนไปเลย ทุกคนตอนนี้โดรนขึ้นไปแล้วนี่คือรอยของเจ้าตีนโตนะคะอุ๊ยมันตีนใหญ่มากเลยนะเนี่ยตีนประมาณโอ้โหเท่ากับคนสองคนนอนได้เลยนะเอ๊ะแต่ว่ารอยเท้าใหญ่ขนาดนี้มันเป็นรอยเท้าของอะไรล่ะเฮ้ยตื่นเต้นมากเลยอะตื่นเต้นมากเลยดูดิเฮ้ยเราต้องตามหาเลยนะทุกคนเพื่อที่จะพิสูจน์กันเอาไป ทุกคนตอนนี้นะเราบินโดรนเข้ามาในป่าเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเฮ้ยตอนนี้ป่าที่เราเจอนะมันแบบ เฮ้ย ไม่มีรอยตีนเพิ่มเลยนะโอ้ยรอยเท้าแล้วกันนะพูดเพื่อความสุภาพโอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราเข้ามาในป่าแล้วแต่เราตามหาเจ้าของรอยเท้ากันไป เฮ้ย เดี๋ยวนะป่านี้มันมีความลึกลับซับซ้อนด้วยทุกคนนะเฮ้ยคลิปโดรนของเราวันนี้นะคือตื่นเต้นมากเลยเราจะได้ลุ้นกันว่าไอ้ตีนตัวนี้มันคือตีนของตัวอะไรนะคะถ้าจะเป็นบือบือปตพิมตัวสีเขียวๆนะพี่กุ๊กกุ๊กว่าไม่อาจจะใช่นะเพราะว่าบือบือปตพิมไม่ได้อยู่ในป่านี้นะ หรือว่ารอยตีนของอูดินดีดินดุนก็ไม่รู้สิเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันอยู่ที่ทางแยกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปทางตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยซูมเข้าไปเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ <gasps> ต้นไม้มีตา เฮ้ยทุกคนต้นไม้มีตาทำไมมันมีตาตรงนี้อ่ะ เฮ้ยตรงนี้มีต้นไม้มีตาแล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะ ต้นไม้ตรงนี้มีตาใหญ่มากทุกคน แต่มันไม่มีปากนะมันมีลูกตาเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ <gasps> ไข่หรอ ทุกคนใต้นี้อะไร นี่ก็ลูกตา เฮ้ยมีลูกตากองรวมกัน3ลูกตาเหรอแปลกจัง เฮ้ยแต่ไซส์นี่เหมือนลูกตาคนเลยอะ มันคือลูกตาของตัวอะไร อย่าบอกนะว่า ต้นไม้มีตาไม่พอ มันยังกินคนเฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันกินลูกตาของคนชัดๆเลยนี่ทุกคนดูดิ ดูข้างล่างดิข้างล่างนี่มันเป็นปากของมันแล้วก็มีลูกตาเฮ้ย ทุกคนไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย มันเป็นก้อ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 นมีลูกตามีเป็นสิบสิบเลยอะ เฮ้ยถ้าเป็นก้อนลูกตาแบบนี้แสดงว่ามันมีการแอทแทกกันเกิดขึ้นนะคะ เนี่ยดูดิเรามาดูต้นไม้ข้างๆอีกกันเฮ้ย นี่มันต้นไม้ด้านข้างด้านหลังมันจะมีลูกตาแบบนี้เยอะเลยอะ เฮ้ยทุกคนเฮ้ยบรรยากาศแบบลมเย็นแบบนี้นะแล้วก็มีลูกเฮ้ยมีลูกตาที่เป็นเลือด ไอ้ลูกตาที่เป็นเลือดนี่คือลูกตาที่เพิ่งแบบขีดมาสดๆใหม่ๆเลยนะทุกคนนะ เฮ้ยโคตรน่ากลัวทุกคน เฮ้ยไม่ได้การละไม่ได้การละเดี๋ยวนะทุกคนพี่กุ๊กว่าเราเจอต้นตอละแต่เราไม่รู้ว่าตัวอะไรที่มันกินนะคะถ้าต้นไม้กินคนเนี่ยต้นไม้มันนิ่งมากเลยนะมันเหมือนต้นไม้ที่โดนสตาร์ฟอะเฮ้ยเดี๋ยวนะเราไปหาต้นตอกันต่อ คือตอนนี้นะพี่กุ๊กกุ๊กกำลังงงว่า ไอ้เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถอะไรตรงนี้มันทำไมมาบังทาง บินโดรนของเราอะ เฮ้ยหรือว่ามันเป็นกับดักเฮ้ยทุกคนตอนนี้เราเจอกับดักอยู่ตรงกลางนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราตามดูก่อนว่ามันคืออะไรมันถึงมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวลองบินดูขนาดดู ในระหว่างข้างๆนี้อะทุกคนเฮ้ยทุกคน น่าจะมีเถาวัลย์แล้วนะมันจะมีงูด้วย <gasps> มีลูกตายักษ์มาอยู่ตรงนี้ได้ไงอะทุกคนมันเป็นลูกตายักษ์ที่แบบว่าอยู่ในเถาวัลย์มันเหมือนเอาไว้สอดส่องเตือนภัยเลยอะ เฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วนะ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 ทุกคนนี่เป็นลูกตาของผู้ใดนี่เฮ้ยไปกันต่อ เพื่อที่จะดูมันเป็นลูกตาเหมือนเป็นกล้อง CCTV อะทุกคนลองซูมเข้าไปดูสิ เฮ้ยมันเป็นลูกตากล้อง เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่ปีศาจธรรมดาแล้วทุกคนมันเป็นปีศาจที่สามารถทำลูกตาได้ด้วยอะ โอเคทุกคนตอนนี้เราไปกันต่อนะคะเราเข้าไปตรง เฮ้ยอันนี้รอยเท้า <gasps> ทุกคนนี่เป็นรอยเท้าแต่มันเหมือนรอยเท้าของคนเลยอะไม่ใช่รอยเท้าของไอปีศาจตีนโตนะคะเฮ้ยมันมีรอยเท้าคนแล้วก็มีลูกตาคนอยู่ในป่า <gasps> หรือว่าคนพวกนี้เขาเสร็จไอปีศาจตัวตีนโตน่ากินไปแล้ว oh no oh no ทุกคนเราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า ไอปีศาจที่เป็นเจ้าของตีรอยตีนนั้นคือใครว่ามันกินคนนะนี่ดีนะที่เราอะใช้โดรนเข้ามาในป่านะคะไม่งั้นนี่คือแบบ อันตรายมากเลยนะอันตรายรอบตัวแบบนี้เลยเฮ้ยเหมือนจะได้ยินการเคลื่อนไหวอะไรด้านนอก <gasps> ทุกคนปีศาจมันมา นี่มันปีศาจลูกตาตีนโต มันเป็นไปได้ยังไงทุกคนตอนนี้ปีศาจลูกตาตีนโตดวงตาของมันนะเขียวแล้วก็ตัวของมันมีมัสเซิลที่มีเลือดเต็มไปหมดเลยอะกล้ามเนื้อที่มีเลือดแล้วก็ รูปร่างลักษณะมันน่ากลัวมากทุกคนเฮ้ยเฮ้ยมันเดินผ่านไปแล้ว มันเตะโดนไม่ปีศาจลูกตาตีนโตนี้แล้ว